โอ๊ย
ยินดีต้อนรับกลับบ้านจ้าที่รัก
ทำอะไรเนี่ยปล่อยฉันนะอุ้ย
จ้าเอ๋
เล่นบ้าอะไรของคุณเนี่ยฉันตกใจหมด
โอ้บิวล้อเล่นกับเมียนิดเดียวเองอ่ะไม่ได้หรอ ได้ไหม ผมดีใจมากเลยนะที่คุณกลับมาเนี่ยผมคิดถึงคุณมากมากเลยเนี่ยคุณไปเยี่ยมแม่ตั้งหลายวันแล้วทำไมคุณกลับมาเร็วจังเห็นคุณบอกว่าคุณจะกลับเย็นๆ
ก็ฉันกลัวรถติดอะค่ะก็เลยรีบออกมาตั้งแต่เช้ามืด
โหบิวเนี่ยคราวหน้านะผมไม่ให้คุณไปคนเดียวแล้วนะผมไปด้วยดีกว่า ลืมเดี๋ยวผมลากกระเป๋าเข้าไปเก็บให้ส่วนคุณเนี่ยกลับมาเหนื่อยๆไปนั่งโซฟาก่อนเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ โอ๊ยไม่ร้อนจัง
คุณคะ คุณ
ทำไมยังไม่ไปอีกอะ
ฉันลืมกางเกงใน
อะไรไม่รู้เรื่อง bye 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 bye
เฮ้ย ใบบ่งใบบ่ายอะไรวะ จะเอากางเกงในเว้ย เฮ้ย
เอ้า นี่คุณที่ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ไปนั่งมานั่งเบียดทำไมเนี่ยคนยิ่งร้อนๆอยู่
เอาก็ผมคิดถึงคุณนี่ มาคุณกลับมาเหนื่อยๆเดี๋ยวผมนวดให้ดีกว่าหันหลังมา
ก็ดีค่ะฉันกำลังเมื่อยอยู่พอดีเลย นี่คุณทำไมไม่นวดสองมือเนี่ยนวดดีๆสิ
จ้ะ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ
สบายจังเลยค่ะ
งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยผมจัดนวดชุดใหญ่ให้คุณเลยคุณจะได้นอนหลับสบาย เดี๋ยวผมเอาน้ำส้มเย็นๆมาให้คุณกินก่อนดีไหม
ได้ค่ะ มาหาใครคะ
ตั้มอยู่ไหมคะ
นี่คุณฉันยังไม่ได้เชิญเลยนะคะเข้ามาได้ไงเนี่ย
ขอโทษทีค่ะ พอดีว่าฉันมองหาแต่ตั้มอ่ะ
แล้วคุณเป็นใครคะอยู่ๆเนี่ยก็มาถามหาผัวคนอื่นเขาแบบเนี้ย
อุ๊ยตายจริง ขอโทษทีนะคะ ฉันลืมแนะนำตัวไปเลยอ่ะ ฉันเป็นเพื่อนของตั้มค่ะ เราเรียนที่เดียวกันมาก่อน
ตั้มคะผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อนคุณจริงหรือเปล่าคะ
ฉันพูดเรื่องจริงนะคะ เราเป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะ เราเรียนที่เดียวกันมาก่อนอะ
ใช่ใช่ใช่เป็นเพื่อนสมัยเรียนครับอืม
เออพอดีว่าฉันจะมาบอกแกว่าเดือนหน้าเพื่อนเราจะจัดปาร์ตี้กัน ฉันก็เลยมาบอกอะแกอย่าลืมไปนะ ชวนเมียแกไปด้วยแหละ
เรื่องแค่นี้เนี่ยโทรบอกก็ได้มั้งคะไม่เห็นต้องมาถึงที่นี่เลย
พอดีว่าฉันมาทำธุระแถวนี้อะก็เลยมาบอกด้วยตัวเอง
ถ้าเสร็จธุระแล้วเนี่ยก็กลับไปได้แล้วค่ะฉันอยากมีเวลาส่วนตัวกับสามีฉัน
อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวขอคุยอีกแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวฉันไป
ตั้มคะ ฉันไม่ชอบเพื่อนคุณคนนี้เลยค่ะดูไม่มีมารยาทอะอยู่ๆก็เดินเข้าบ้านเราหน้าตาเฉยเลยอะ
อืม คุณอย่าไปสนใจมันเลยไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้แหละนี่คุณไม่กินน้ำส้มที่ผมทำมาให้หน่อยเหรอ หืม
ก็ดีค่ะกำลังคอแห้งอยู่พอดีเลย อืม ชื่นใจจังเลยค่ะถ้างั้นฉันขอไปอาบน้ำก่อนนะคะเหนียวตัวจะแย่อยู่แล้ว
อืม งั้นเดี๋ยวผมเอาไปเก็บให้จ้ะ
ขอบคุณนะคะที่รัก
ครับ นี่เอาไปทีหลังอย่าลืมอีกอะเกือบไปแล้วมั้ยเนี่ย
ก็คนมันลืมอะ
ยังไม่กลับอีกเหรอคะไหนบอกว่าจะอยู่คุยแค่แป๊บเดียวไง ถ้างั้นอยู่กินข้าวเย็นด้วยกันเลยไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันจะกลับแล้ว
เออไปซะทีว่ะรำคาญ
คุณมาที่นี่ได้ยังไงอะ
เอ้าแล้วคุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงล่ะ
อ้าว นี่สองคนรู้จักกันด้วยเหรอ
อ๋อเนี่ยเหรอ เมียเราเองล่ะ
จริงดิแล้วนายรู้ปะว่าเมียของนายเนี่ยเขาบอกฉันว่าเขาเป็นเพื่อนกับผัวฉันตอนที่เรียนด้วยกันอะ
เอ้าเหรอจริงดิ ก็เหมือนเราสินะที่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนอ่ะ
นี่บิวไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นใครเนี่ย
เขาเป็นเพื่อนฉันเอง ไม่ใช่เพื่อนธรรมดานะเป็นเพื่อนที่แบบว่าสนิทกันมากมากชนิดที่คุยกันได้ทุกเรื่องเลยอะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้ก็ดีละฉันมีของมาฝากด้วย
ไงเซอร์ไพรส์ไหมล่ะเหมือนที่คุณทำเซอร์ไพรส์ผมไงกี้
พอแล้วค่ะ หยุดได้แล้ว เดี๋ยวผัวฉันมาเห็น
โอ้โหกี้ คุณจะไปสนใจมันทำไมอ่ะ มันขี้ขลาดจะตาย ไม่กล้าทำอะไรหรอก <laughs>
เอ้า นึกว่าใคร จำฉันได้ปะบิวไง
เอ้าบิวโอ้ยจำเกือบไม่ได้นะ
ฉันสวยขึ้นใช่ปะล่ะ นี่เราไม่ได้เจอกันตั้งแต่เรียนจบเลยนะ แต่เธอก็ยังเหมือนเดิมเลยอะ
ฉันไม่เหมือนสมัยเด็กอีกต่อไปแล้วล่ะบิวตอนเด็กมีความสุขพอโตเป็นผู้ใหญ่ก็มีแต่ความทุกข์นะ
ไอ้ นายเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ มีอะไรที่ฉันพอจะช่วยนายได้เปล่า
เธอช่วยอะไรฉันไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องของเมียฉันน่ะ พอดีเมื่อกี้ฉันกลับบ้านไปเห็นเมียฉันอยู่กับชู้น่ะ
เฮ้ย แล้วนายจัดการพวกมันยังไงอะ
ฉันไม่กล้าหรอกทำได้แค่เดินหนีออกมานี่แหละ
โห ถ้าเป็นฉันหน่อยไม่ได้ มันจะต้องตายกันไปข้างนึง ฮัลโหลค่ะ ว่าไงคะตั้มอ๋อใกล้ถึงแล้วเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวบิวเดินไปรอเองค่ะ ค่ะ สามีฉันเขาโทรมา เขากำลังมารับฉัน
งั้นแกไปเถอะฉันไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวก่อนสิ ฉันขอไลน์ไว้หน่อยได้ปะ ถ้าแกมีอะไรให้ฉันช่วยอ่ะ ก็บอกฉันได้เลยนะ ฉันเต็มใจช่วย ตอนสมัยเรียนอ่ะ แกช่วยฉันไว้ตั้งเยอะ จำได้เปล่า
ขอบใจนะบิว ฉันไปก่อนนะแกก็รีบไปล่ะเดี๋ยวสามีแกจะรอนาน
อืม
ทำไมคุณถึงทำกับผมแบบนี้กี้ ทำไม
อืม เหนื่อยไหมครับที่รัก
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
หิวข้าวไหม
หิว
หิวข้าวกินข้าวไหม
ไปค่ะ อืม
สามีของบิวเป็นชู้กับเมียเราเหรอวะเนี่ย <laughs> ทำไมโลกมันกลมแบบนี้วะ ฉันจะบอกบิวดีไหมเนี่ย
ว่าไงเพื่อน มีเรื่องด่วนอะไรจะคุยกับฉัน
แกจำเรื่องที่ฉันเล่าให้แกฟังเรื่องเมียฉันมีชู้ได้ไหม
จำได้
เธอรู้ไหมบิวว่าวันนั้นฉันเห็นหน้าชู้ของเมียฉันชัดเจนเลยจำได้ไม่มีวันลืมเลยแหละ
ฉันเข้าใจความรู้สึกนายนะ
บิวฉันขอโทษนะที่ต้องบอกเธอเรื่องนี้แต่ฉันจำเป็นต้องบอกเรื่องนี้ให้เธอรับรู้จริงๆ
อะไรของนายเนี่ย ฉันต้องรับรู้อะไรอ่ะ นี่นายกำลังทำให้ฉันเครียดตามนะเนี่ย นายจะบอกอะไรก็รีบๆพูดมาเลย
บิวแกทำใจดีๆนะคือชู้ของเมียฉันน่ะคือผัวของเธอ
ฮะ ผัวของเธอเป็นคนบอกฉันเรื่องที่พวกแกเป็นชู้กัน
บิว บิวอย่าไปเชื่อมันนะมันโกหก
เลิกตอแหลสิเถอะตั้ม1 อาทิตย์ที่ฉันบอกคุณว่าฉันไปหาแม่ ฉันไม่ได้ไปหาแม่หรอกฉันคอยแอบตามดูคุณอยู่ตลอด แล้วฉันก็เห็นกับตาตัวเอง ฉันขยะแขยงคุณมาก ฉันจะฟ้องหย่า
ฉันก็เหมือนกันหลักฐานแน่นหนาขนาดเนี้ยฟ้องหย่ากี่ศาล ก็ชนะทุกศาล
แล้วฉันไม่ได้เรียกร้องแค่ใบหย่ากับเงินเท่านั้นนะ ฉันจะเอาหลักฐานพวกนี้ไปประจานให้ญาติพี่น้อง แล้วก็คนที่ทำงานของพวกแกดู ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าแกเนี่ยจะมีที่ยืนในสังคมอีกไหม และจะหางานดีๆได้อีกไหม
ไม่นะบิวบิวบิวอย่าทำแบบนั้นนะบิว
ที่นี้มาอ้อนวอนฉันเหรอ ฉันไม่ยกโทษให้พวกแกหรอกนะ พวกแกทำฉันเจ็บ พวกแกต้องเจ็บกว่าจำเอาไว้ด้วย
ได้แล้วจ้ะ
เร็วๆเข้าลูก ไปหยิบของกินมาเยอะๆ เดี๋ยวมีคนมาเห็นก่อน ไปเร็ว
เราจะออกไปยังไงดีแม่
แม่รู้แล้วว่าจะทำยังไง หยิบมาลูก
สวัสดีค่ะ
ที่รักคุณเป็นอะไรหรือเปล่าอะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันลุกเองค่ะ
ทำบุญทำทานให้คนยากไร้ด้วยค่ะ ทำบุญทำทานให้คนยากไร้ด้วยจ้า
แม่ดูนั่นสิ
ทำบุญทำทานให้คนยากจนด้วยค่ะ
ทำบุญทำทานให้คนยากจนด้วยค่ะ
นี่ มีมือมีเท้าเหมือนกันก็ไปหางานทำสิ ไม่ใช่งอมืองอเท้าขอเงินคนอื่นเขาแบบนี้ ฉันไม่ให้หรอกนะ ถึงมีอ่ะฉันก็ไม่ให้
แม่หนูหิวข้าว
หิวข้าวเหรอลูก ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้กันนะ
แม่ค้าจ๊ะ เอาเส้นหมี่หมูน้ำตกพิเศษ2ชามจ้ะ
ได้จ้ารอแป๊บนะ
แม่แต่เราไม่มีเงินนี่คะ
ไม่ต้องห่วงลูก แม่มีวิธี
ได้แล้วจ้า
อ่ะลูก กินเลยลูก อิ่มไหมลูก
แม่ทำไร
อยู่เงียบๆอย่าพูดมากเข้าใจไหม ไปลูก
เฮ้ยเดี๋ยวคุณ พวกคุณสองคนยังไม่จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวฉันเลยนะ
แล้วทำไมฉันต้องจ่าย
เอ้าพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง คุณจะโกงเหรอ จ่ายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันไม่จ่าย ยังไงฉันก็ไม่จ่ายคุณต่างหากที่ต้องจ่ายฉัน
เอ้าพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง จะโกงกันเหรอ จ่ายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
เออ คุณตำรวจมาก็ดีแล้ว ไอ้สองแม่ลูกเนี่ยมันจะชิ่งค่าก๋วยเตี๋ยวฉัน ถ้าไม่อยากโดนแจ้งความนะ ก็จ่ายมาซะดีๆ
ทำไมฉันต้องจ่ายเธอต่างหากที่ต้องเป็นคนจ่ายให้ฉัน
ทำไมฉันจะต้องจ่ายด้วย
ก็ในชามก๋วยเตี๋ยวเนี่ยฉันกินกับลูกจนหมดเพิ่งเห็นว่ามันมีแมลงสาบแบบเนี้ยยังจะต้องให้ฉันจ่ายอีกไหม
เป็นไปไม่ได้ ร้านฉันดูแลเรื่องความสะอาดมาอย่างดีมาโดยตลอด ไม่มีทางที่จะมีแมลงสาบหรอก
ไม่รู้แหละยังไงมือนี้ฉันก็ไม่ยอมจ่ายเด็ดขาดเธอต่างหากที่ต้องจ่ายค่าทำขวัญให้ฉันกับลูกในฐานะที่ฉันกินก๋วยเตี๋ยวที่มีแมลงสาบในชามเนี่ย
นี่คุณเอาแมลงสาบมาใส่ในชามก๋วยเตี๋ยวฉันใช่ไหม น้อย แผนสูงนักนะ ฉันไม่จ่ายให้โง่หรอกนะ ไอ้ค่าทำขวัญนั่นน่ะ
ได้ ไม่จ่ายก็ได้ถ้าอย่างนั้นฉันจะโพสต์รูปก๋วยเตี๋ยวที่มีแมลงสาบในชามของร้านเธอเนี่ยลงโซเชียลรับรองร้านเธอได้ดังแน่
อย่านะคุณ อย่าทำแบบนั้นนะ เดี๋ยวร้านฉันก็เจ๊งนะสิ
ก็ถ้าไม่อยากเจ๊งอ่ะก็จ่ายมาสิ
ก็ได้ก็ได้ คุณจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
1,000
แม่
เงียบๆไม่ต้องพูด
ก็ได้ก็ได้ เนี่ย 1,000 แล้วอย่าโพสต์นะ
แค่เนี้ยก็สิ้นเรื่อง ไปพิมพ์เผาลูก
ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยผมขอตัวก่อนนะครับ
แม่ ทำไมเราต้องไปโกงพี่คนนั้นด้วยคะ
พิมพ์เผาถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบนี้เราจะได้เงิน1,000มาเหรอเงิน1,000เนี่ยซื้อข้าวได้เป็นอาทิตย์เลยนะลูก
แม่เราเลิกทำแบบนี้สักทีได้ไหม หนูไม่อยากทำเรื่องไม่ดีอีกแล้ว
พิมพ์เผาฟังแม่นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ลำบากเนี่ยเราก็ไม่ต้องทำแบบนี้แต่ว่าตอนนี้เราลำบากที่เราต้องทำเนี่ยเพราะว่าเราต้องเอาตัวรอดเข้าใจไหม แม่ถามว่าเข้าใจไหม เข้าใจไหม ดีถ้าอย่างนั้นก็กลับบ้านกัน
น้องเก็บบอลให้พี่หน่อยดิ
พิมพ์เผาไม่ต้องให้พวกนั้นมันเก็บเอง
ไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้เองหนูเก็บได้
พิมพ์เผาลูกพิมพ์เผา ลูก พิมพ์เผา พิมพ์เผาลูกแม่ พิมพ์เผา พิมพ์เผาลูกแม่ พิมพ์เผาตื่นสิลูกช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ ช่วยพาลูกฉันส่งโรงพยาบาลที พิมพ์เผาลูก ลูก
เฮ้ยคุณ
คุณคะ คุณช่วยพาลูกฉันไปส่งโรงพยาบาลทีนะคะ
อย่าค่ะสองแม่ลูกนี่เป็นคนไม่ดีอย่าไปช่วยคนแบบนี้เลยค่ะ
คุณคะคุณอย่าเพิ่งไปสิคุณพาลูกฉันไปส่งโรงพยาบาลก่อน คุณ ใครก็ได้ช่วยทีพาลูกฉันไปส่งโรงพยาบาลทีค่ะลูกฉันถูกรถชนช่วยด้วยค่ะ คุณคะคุณช่วยลูกฉันด้วยช่วยพาลูกฉันส่งโรงพยาบาลทีค่ะ
กรรมเดี๋ยวนี้ มันติดจรวดเร็วดีจังเลยเนาะ นี่คงเป็นผลกรรมที่เธอทำไม่ดีกับฉันไว้นะสิ กรรมใครกรรมมันนะ ใครใช้ให้เธอทำไม่ดีกับฉันก่อนล่ะ
คุณคะคุณอย่าเพิ่งไปพาลูกฉันส่งโรงพยาบาลก่อนฉันขอโทษฉันสำนึกผิดแล้วคุณ ลูกแม่ ไม่นะไม่จริงอ่ะ ใครก็ได้ช่วยพาลูกฉันส่งโรงพยาบาลที ลูกแม่ พิมพ์เผา
แม่
พิมพ์เผา พิมพ์เผาลูกแม่ แม่คิดว่าแม่ต้องเสียลูกไปจริงๆซะแล้วนี่แม่ฝันไปเหรอเนี่ยเจ็บตรงไหนไหมลูก
หนูไม่เป็นไรค่ะ แค่หัวแตกกับถลอกนิดหน่อยค่ะ แต่แม่น่ะสิตกใจจนสลบไปเลย โชคดีนะ ที่ได้พี่สองคนนี้ช่วยพาเรามาส่งโรงพยาบาล
นี่พวกคุณสองคนช่วยฉันกับลูกไว้เหรอคะ
ก็ใช่นะสิ
ทำไมพวกคุณถึงมาช่วยฉันล่ะคะ ทั้งๆที่ฉันก็ทำไม่ดีไว้กับพวกคุณสองคน
ถึงฉันจะไม่ใช่คนดี100%แต่ฉันก็ไม่เลวขนาดที่ปล่อยให้ใครตายอยู่ข้างถนนหรอกนะคะ
การที่คุณทำไม่ดีกับพวกเราก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะต้องทำไม่ดีกับคุณนี่คะ
ฉันขอโทษนะคะ ที่ฉันเคยทำไม่ดีไว้กับพวกคุณสองคน ฉันไม่อยากจะคิดเลยอะค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าพวกคุณสองคนเกลียดฉันจนไม่ยอมช่วยฉันกับลูก ป่านนี้ฉันกับลูกก็คงไม่มีชีวิตรอดหรอกค่ะ
เปลี่ยนจากคำขอโทษเนี่ยเป็นไม่ทำแล้วอีกดีกว่านะคะ ใช่ว่าทุกคนบนโลกนี้เนี่ยที่คุณไปทำร้ายเขาเนี่ยเขาจะใจดีกับคุณเสมอไปนะคะ
ค่ะ ฉันขอโทษนะคะ แล้วฉันก็ต้องขอบคุณคุณอีกครั้ง ที่คุณช่วยฉันกับลูก ต่อไปเนี้ยฉันกับลูกจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ดีแล้วล่ะ คนเราอ่ะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจำไว้
ค่ะ
งั้นฉันไปแล้วนะ
ฉันก็ไปแล้วนะคะ
ค่ะ พิมพ์เผาลูก ต่อไปนี้เราสองคนแม่ลูกจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เราสองคนจะไม่เบียดเบียนชีวิตใครอีกแล้วนะลูกนะ
จ้ะแม่